น้องสวรรค์จะลงมาเนี่ย ได้หรือไม่ได้อะ มันจึงขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยร่วมมือกับสวรรค์แค่ไหน มีใครไหมที่จะยื่นมือ จับกับสวรรค์เนี่ย ร่วมกับสวรรค์เนี่ยที่จะให้สวรรค์ของพระองค์ลงมาเนี่ย มัทธิวบทที่หกพูดไงในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างในแผ่นดินโลกนี้เนี่ยมีใครบ้างที่จะยื่นมือจับกับสวรรค์แล้วให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในแผ่นดินโลก เหมือนที่พระคัมภีร์อยากให้เกิดขึ้นเนี่ย มีใครบ้างที่ในอยากเห็นว่าในสวรรค์เป็นอย่างไร อยากให้สิ่งนั้นมันเป็นจริงๆนะในโลก ยุคนี้แหละคือยุคที่เราจะต้องทำให้มันปรากฏ ยุคนี้แหละคือยุคที่เราต้องร่วมกับสวรรค์ร่วมกับพระเจ้าร่วมกับพระบิดาของเราที่จะทำให้แผ่นดินของพระองค์บ้านของพระองค์ชัดเจนและปรากฏบนแผ่นดินโลกนี้ เห็นไหมครับ แต่พระองค์ก็มองหาเหมือนกันว่าใครจะร่วมกับพระองค์ใครจะเอากับพระองค์ด้วยพระองค์มองหาแล้วพระองค์คอยมอง มองคนที่สายตาเจอกันน่ะ มองลงมาแล้วคนนั้นมองขึ้นไปเนี่ย แล้วเอาสิ่งนี้ด้วยเอาสิ่งนี้กับพระองค์ด้วย พระองค์มองหา พระองค์มองหา